แสงแดดร้อนแดดตอนเช้ายกเด็กเราที่แสนสวย แสงแดดร้อนตอนเช้ายกเด็กเราที่แสนสวยกระจุมกระจวยไปหน่วยวิว โนเป็นติวเต้ว เสียงไก่ปากันกันสนั่นแจว วิเวกแววโตตัง นั่งฟังเพลิน ชีวิตน้องเกิดเมื่อนึกแลนาจางอนาถ สวยสง่าตังอง นางงงเงิน เธอมีสูงมีต่ำ ผิวดำก้าวก็มีเกิน งามน่าเจนใจเบา ยามหนาวลม โอแต่ธรรมดาวานารีเออนี่แสนยาว ที่น้องเป็นสาว แต่ธรรมดาวานารีนี่แสนยาก ตาจะออกปากร้องไห้ เพื่อนเง ก็เพราะไม่ใจกันอม รักษานวลสะวันเศร้าอย่างให้เราระบมนะนู่นนะ ต้นเล่าลมไปก่อน เพื่อนเงอย่าร้อนใจ อนิจจาก้าดอกรัก เกิดมามีเวรมีกรรมแท้ๆตั้งแต่รักจำความได้ ยังไม่ทราบเลยว่าพ่อแม่ของรักอยู่ที่ไหน มีแต่ตาชราใจพลึกคนเดียวเท่านั้นแหละ เป็นผู้เลี้ยงดูรักษาดอกรักมา เมื่อดอกรักวอนถามท่านตาว่าพ่อแม่อยู่ไหนคือใคร ท่านตาใจพลึกบอกเป็นปัญหาไว้ว่า ต่อเมื่อไรได้พบกับตลับสีฟ้า ต่อเมื่อนั้นเราจะทราบเรื่องของพ่อแม่ดอกรัก ท่านตานำดอกรักออกค้นหาตลับสีฟ้า แต่เดินมาไม่ตันนานนะ ท่านตาก็เลือนหายไปอย่างอัศจรรย์เนี่ย ท่านตาขา ตาก็ท่านตาไม่กรุณาปราณีต่อหลานแล้ว ตาเลี้ยงหลานมาทำไม ทำไมตาไม่ปล่อยให้หลานจะตายแต่แรกแรงๆล่ะ เพื่อจะไม่ทรมานหลานในนานวันอย่างนี้ หลานอยากตาย อยากตายจริงๆอ่ะ พี่น้องครับ ขณะที่ดอกรัก นั่งร้องห่มร้องไห้ น้อยใจในชะตาตัวเองนั้น บังเอิญก็มีเสียงหัวเราะขึ้นกลางอากาศทันทีฮ่า ฮ่า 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 อีหนูดอกรักเอ้ย อย่ามัวดิ้นรนกับที่ตายเลย คนเราเมื่อชีวิตยังความหวังก็ไม่สิ้นหรอกนะ เรื่องความตายอ่ะ ทุกคน ต่างต่อสู้ชีวิตดิ้นรนต่อเอ่ออยู่ตลอดไป ก็ดิ้นรนไปหาความตายกับทุกคนนั่นแหละแต่เราก็ทราบไม่ได้ว่าเวลาไหน เพราะฉะนั้นอีหนูดอกรักยังไม่ถึงที่ตายนะ ชีวิตคือการต่อสู้ สู้มันต่อไป ขอให้ดอกรักเดินทางไปเบื้องหน้าเถอะจะได้เจอผู้ดีมีบุญไปเถอะอีหนูดอกรักฮ่า ฮ่า ฮ่า เอ๊ะ เสียงใครอ่ะ เสียงใคร ที่หัวเราะกลางอากาศได้บอกให้รักเดินทางไปเบื้องหน้า จะเจอผู้ดีมีบุญน่ะเอาล่ะ เดินทางไปตามบุญตามกรรมก่อนก็ดี พอได้ยินเสียงร้องกองมา เออกลางอากาศ นางเอ๋ย ได้ยินเสียงร้องกองมากลางอากาศ พอเสียงกาเตือนนะเว้ย เหตุจะได้ไม่มาปรากฏกาย ซ้ำได้ไงรู้เห็น ว่าจะเป็นอะไร หรือความสุขที่ตามมากลับเปลี่ยนจิตเสียแล้วนี้ เสียจริตเป็นบ้า นึกแลน่าสงสัย หรือสวรรค์มาบันดาลประการใด ตัดสินใจปากกาย มาเจอใจสัญจร เป็นผู้ใจทราบงามทรัพย์ แต่ก็ยับกาว เห็นแต่ทราบมีงามทรัพย์ขยับกาว พี่ตันว่าลาวเรื่องในเมืองลังโลน นั่งจุดเตนแนนกายลงไว้ก่อน แล้วสมอนเกิดโรคแก่ ตบเรือโลก ดูสิครับทองหลำผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนดีหรือคนบ้ากันแน่ ป้าพบเรานั่งลงร้องไห้โดยไม่ได้พูดจาแต่ถามเรื่องราวอะไรกันเลย จะจะใจกับตรงไรมาก ธรรมดาคนเราถึงแม้จะร้องจะรำก็ต้องพูดจาไต่ตามเรื่องราวกาพริบกันก่อนว่ามาจากไหนไปไหนนี่เธอมาถึงนั่งร้องไห้โดยที่ไม่ได้พูดจาไต่ตามอะไรกันเลยอิ สงสัยจำ กูว่านะลูกคนบ้า คนบ้าคือลูกอ้าว คนบ้าธรรมดาจะเดินจับเปะจับปาน ปืนปีนผ่าน ทีนี้คนใจเราก็เหมือนประมงเราเก้าก็แล้วก็ พอเห็นเคยตากแดดก็ มาจันในแล่นี่ว่าเคยตากแดดกลุกปั๊มก็ทันที ทีนี้อาจารย์นั้นบอกก้าวไปแล้วมาจำได้ลบแล้ว ปุ่งได้ไปแล้ว คือได้ไปแล้ว คงจะไม่เป็นเช่นนั้น ก็กูต้องเฉยมา เออนี่น้องสาวที่อย่างไรมาจากไหน ลุกขึ้น พูดจากันก่อนนะนั่นนั่นนั่นแน่น้องเศร้า น้องเศร้าไหน กูต่อยต่อพอเห็นเด็กก็เกรกเกรกน้องเศร้า เศร้ากับเศร้าไปที มึงแลปอกูตับตายอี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 หล่อนอกันแล้วจะตกทันทีมันหัวไอ้ปริด เหมือนกับนอกรวยพอล้อแล้วหัวตก มึงช่วยได้ใส่ปุ๋ยมึงเลยตีได้มาได้เพื่อมึงพอได้กินรักหลวกรักวิรักเรือหรือหรือไม่ก็ได้เอาปรีไปย้ำไอ้บ่าว ป่ะ เบอร์ไม่จำเป็นโลกยอดดิ โรคหยาด พอทำตายก็เรือมันเป็นโรคเอิมโรคหยาดไหมไอ้ปันนี้กูรู้อยู่นี่ เออน้องร่างมาจากไหนจีไร ทำไมถีมารองนะน้องนะ แต่ที่จริงเลยเธอจะรองก็ไม่น่าจะรองตรงนั้นนะอ๋อ แต่กันพบตรงนี้พบกันในวัดตรงยาวให้ไปรองไหนมองโลกดำเบ้อไม่ใช่ปะนั้น ที่จริงแล้วถึงแม้ว่าเธอจะรองน่าจะมารองลงในตักยอตอกป่ะ <laughs> มันเละแล้วแล้วแต่เออ พอที่ตั้งกุมกำกุมกำไม่ว่าไอ้ไร กลัวกี่มา หัวควายมู่มามันไม่เล่นแล้วเลย ที่ทิ้งเธอจะมาร้องในตักยอต้องต้องจะประคองให้เธอหนิง ที่หนิงแล้วที่นี่น้ำตาอย่างแมง ปะ ต้องจะจับน้ำตาให้เธอ นะจ๊ะปะ ทีนี้ล้ำรู้ไหมการที่ต้องเช็ดน้ำตาเธอนั้นเช็ดกับไอ้ไร ดาดจุดชู่ไม่ใช่ ฟ้า เจ็ดหน้าพูดเล็กๆไม่ใช่ ฟ้าเข้ามาไม่ใช่เช็ดกับไปเลย เช็ดกับจมูกไว้บ้าเจ็ดแม่ จมูกมึงไม่มีวันเดียวไปสัมผัสกับเกมเด็กเจ้าด้วยต่อเออมาเน่มึง เวลาดวงมาวัดหน้ามีเออ เบอร์นี่ก็ไม่เจอมาโตกมาเบอร์ เจอกันมั่งแล้ว คนคนว่าไม่ย้อนโตกเจอกันไม่โตกเจอกันไม่โตกเจอเบอร์ได้ที่ อัตราเจอยันเจอกันโตกันแล้ว น้องสาว ลุกขึ้นพูดจากันก่อนนะ พี่ขอโทษนะเธอโอ้ สวัสดีนะจ๊ะ พี่ชื่อยังไงอ่ะพี่เองชื่อ นพวรรณเอ่อ พี่ชื่อทอง ผมนี่ชื่อลำครับ ใช่ไม่เล่งบอกเจอกูเหล่าแล้ว เราทำความดีกับมึงเราทำความดีกับมึงไม่อ้อนได้ดี เล่เองก็อะไร ใจในกัดใส่กู แต่ที่ไงมาจากไหนนะอันนี้น้องสาวเจอไรมาแต่ไหนใจเตรียมมารองน้องเหรอ น้องมีปัญหาอะไรบอกพี่พี่ต้องช่วยเหลือได้ ฮะ อะไรใช่เลยแกรองมาเอ้ยเจ้า พวกตีพวกด่าพวกลายมาเออ มันเป็นเรื่องอยากจะพวกคอเท่านั้น โอ้เล่นหนึ่งพวกคอป่าป้า กูแก่นใจแล้วเร็วนี่ว่าป้าบอกขึ้นไปพวกกอดพวกเซ็ตกูต่ำสายมันกูจะวาบเท่าวะ วาบเลยกี่กลาดเปล่า กี่กลาดร้อยตั้งใจจะตายกับตายเลยเด็กนุ่มตั้งใจนี่เด็กเมียด่าวะเรากับเมียเปเมีย สู้เมียมันได้แก่นใจเร็วเร็วกูเจ็บแผลจำเมื่อกี้กลาดกูโดนได้ตายเลยอ๋อ นานคนละตายตอนนั้น กี่กลาดเปรตอยู่ เราไอ้พี่มาเอามาเหมาหายมันคนมันมึง เอากระเดินก่อนเลย เออสวัสดีนะจ๊ะพี่ พี่ดบ พี่ทองพี่หลำ น้องเองชื่อดอกรักจ้ะอืมพี่ต้องน้องนึกเร็วว่าน้องต้องชื่อดอกรัก พี่ต้องนึกเร็วไม่ปิด ทันทีนะผมก็บอกกันนี่ รู้แล้วแหละว่ามึงผ่านนั้น อันนี้กูก็นึกแล้วอันนั้นจะตือดอกรักแต่ถ้าเจ้าไอ้ปิดกูรู้แล้วเลยว่าเบอร์ยกตรงนั้นแต่กูถึงถ้าอีไม่ออกพอกูไม่ซื้อมันออก เลขกี่ตายโอ้เบอร์ผลิต เลขจะเบอร์สักคน ดวงไม่ถึงก็ไม่ตกเออเจอไอ้ตายมันก็แก่ดวงนี่ วนไม้หลับเลย ดอกรัก ครับพี่ เธอมาร้องห่มร้องไห้เรื่องอะไร คือตั้งแต่รักเกิดมา รักมีเวรมีกรรม รักไม่เคยมีพ่อไม่เคยมีแม่ อ้าวก็เราไม่มีพ่อไม่มีแม่เกิดมาได้ไงอ่ะเกิดเกิดเกิดได้ครับ เออลูกเราผมเป็นเออมันเกิดเกิดเลยครับ หลานผมไม่พอตั้งหลายคนครับ ไอ้ทองก็ดีไปเลย เดี๋ยวนานลูกเท่าไอ้ทองเกิดลูกเจ็ดปอมเจ็ดปีคนปีคนแต่หน้าไม่เหมือนกับจักคนงั้นเลย ไก่รังมองเศษมึง เออ โอ้รมคนครึง ว่าบ้า หรือ โลกโลกโลกครึงโลกครึง ไอ้ต้องเลี้ยงไอ้แต่โอ่งเลยแล้วใช่กูละ อันดีรู้ยันเลี้ยงแต่ล้านกับโลกเดี๋ยวถ้ามันได้พวกกัน ป่าพวกกันเลยแล้วกูไม่เลี้ยงพวกกันไม่เลี้ยงลูกก้อยกันลูกก้อยกาบุรุตะกี้คนนะเออโบมันได้เดือมันได้ ไม่หนากูนี่เออกูไม่หนาไม่เรื่องเรื่องเบิด เธอไม่มีพ่อไม่แม่เกิดมาได้ไงอ่ะดอกรักก็มีแต่ตาชราเจพริบคนเดียวเท่านั้นแหละ ที่เลี้ยงดูรักษาดอกรักมา แต่ตาบอกว่าต่อเมื่อไรได้พบกับตาสีคว้าต่อเมื่อนั้นล่ะจะทราบเรื่องพ่อแม่ของดอกรัก ท่านตานำดอกรักค้นหาตลับสีคว้า เดินมาไม่นานนักท่านตาก็เลือนหายไป รักร้องไห้อยากจะกลั้นใจตาย เมื่อเงินมีเสียงหัวเราะขึ้นบนอากาศบอกให้รักเดินทางไปเบื้องหน้าว่าจะเจอผู้ดีมีบุญ ดอกรักก็เดินทางมาเจอพี่รบพี่ทองพี่หลำพี่ทรงนี้อ่ะ พี่ขวัญแล้วไม่รู้จะเป็นความขวัญของเธอนะไม่ได้ขวัญไปหรอกเป็นความจริงอะ รักเกิดมาไงปั๊บเออชีวิตของน้องดอกรักก็เหมือนกับชีวิตของผมครับทำไมผมก็งาปั๊บครับเมื่อเงินปั๊บแล้วนวลวัดวัดแล้วเออ ปับจอกไม่ขึ้นแล้วอย่าผมเดียวใจไม่ขึ้นแล้วตอก เออ ปรำก็จังกันนะอย่าดอกนี่วันนั่งมาให้ไปดีแล้ว ให้ไปต่างกดโล เพื่อ ฮอกแต่โอ่งนะบุญมากัน ฮอกกว่ายาใกล้แกล้งอย่าปอมแบบกูยิงกินยิงนวลปอน เออไปเชื่อเลยงอกเป็น เชื่อคนไหนตายแล้วตอกนี่ทำง่ายถูกจริงเนี่ยคนรองไปทำไมโอ้ยตอก เย็ดตายโอ้อย่าที่แม่มเย็ดเกิดออกมาโรมันตายโคไอ้เปรตรำตัดกลุ่มเนี่ยเอ้า ผมตัดไปเลยตา เธอทำ สิ่งได้ว่าเดียวตอนนี้ ปีกันครับ มันตุ่มจะได้เร็วกว่าเรามันไปตามหาโยถูกทิ้งหนูยากมันเป็นวัฏจักร ตกมาจุดเห็นต้นไม้ออกขึ้นทุ่งขึ้นทุ่งขึ้นมีลูกดอกเล่นปลอกปลักปลอกปลักไล่ปีไล่ย่างกับต้นไก่เยอะ คาดลงมาตีกิ่งคาดลงมาตีตอนในที่สุดมันก็ตายเห็นแหละ พี่รบขา ทำไมดอกรัก แต่ว่าพี่รบไปรังเกียจดอกรักและขอเดินทางร่วมกับพี่รบสักคนได้ไหมโอ้ได้ พี่ไม่รังเกียจดอกรักหรอกพี่กลับมีความภูมิใจด้วยซ้ำที่มีคนสวยไม่อย่างดอกรักเดินตามหลังพี่อันนั้นนั่นดอกรักถ้าไม่เดินตามหลังอันนี้บอกว่าเดินตามพี่ต้องไปกับพี่ต้องสองคนคนเดียวน้องนะ วินตีนกันแล้วว่าสองคนคนเดียว โอ้ หัวหน้าแกได้ไม่เจ๊ไอ้ปอผมมัวกันได้เพื่อนนั่นแหละเชื่อกูก็เชื่อ พี่ไม่รังเกียจตกนะดอกรัก ขอบคุณมากที่ไม่รังเกียจดอกรัก อันดอกเดินทางติดตามหาพระเจตาศรีดาของพี่และตลับสีฟ้าของดอกรัก รักไปด้วยนะทองนะกับขอบคุณมากกับน้องดอกรักครับ พี่น้องจะเอ็นเล็กพลังพลังเรื่อยๆไปมั่งกันออกไม่ถือนะ ไม่ถือหรอกกับกับ ออกเดินทางกันเดี๋ยวนี้ครับพี่ โอ้ชวนสามามสามห่วงเอ็ดกูกู ชวนสามามสามห่วงเดินกวางคู ใบหน้าสู้แนวทางกลางประโยค ที่ประจำนำปานิเบอใบหน้าตรง นั่งจะส่งเสริมสว่างนี่มาสร้างดีใหญ่ โอเชิญพี่น้องที่บงนั่งเมื่อนั่งปีสูด เออนั่งปีสูด เชิญพี่น้องที่มองนั่งนี่เมื่อนั่งปีสูด ยมมาตูดตั้งสอง มากล่าวปรองขยาย มีหน้าที่จะควังคำสั่งนาย ที่มอบหมายให้เราทำให้หมอเดอประจำการ เราไปเกิดได้แต่ว่าใจกลับไปรับโทษนี้ โดยไม่โปรดปราณี เราเป็นพี่ทหาร แล้วแต่บาปหรือบุญดลบันดาล รับรายงานสอบสวน หมดเออสำนวนความ สวัสดี จำยับผมเองชื่อว่าพี่มูด เป็นทหารเมืองนรก ทหารพี่ สวัสดีผมชื่อว่าพี่หมด หมดทหารนะไม่ใจหมดเหล้าเปือนไม่ใจหมดยาเปือน ไม่หมดนำตำเปือน หมดทหารทหารเมืองนรกคือทหารพี่ไอ้นี่มีหน้าที่คือเก็บรายชื่อในมันเอ่อเก็บชีวิตตามรายชื่อในบัญชีคือพญายมผู้ว่ากฎเกณฑ์โดยเฉียบขาด จังเตี้ยตอนนี้ผู้ติดติดติดบัญชีตายอยู่เออ มาก ตายกันมากเก็บไม่ทันไม่วันไม่ไหวแล้วจดจนกันมึงตายเองมึงเออตายแก่ตายอ่อนตายเป็นถึงเวลา เราดังคนนั้นหรือนี่ใช่แล้วเข็มหรือแล้วอ้าว ดังคนก็ไม่มานานแล้ว ไม่มาเกิดไหน แต่ถึงเวลามีลบก็ก็ลบ วันเรืออ๋อเห็นไหม มีแต่เป็นนิทานแล้วแต่ว่าก็ว่าแต่เด็ก ก็ต้องให้มาเกิดมาพร้อมกันไป สู้ไปให้พร้อมมาให้พร้อมกันนะ คือหมายความว่ามาอยู่เกิด พอเกิดเสร็จแล้วมาอยู่ใจชีวิตอยู่นน โลกมนุษย์นี่นะ ถึงเวลาหมดเวลาก้อยก็ลบ ทีนี้คนมันบอกตามคำสั่งนั้นมันก็มามาเกิดเลย มาพร้อม แต่เดินเดินได้เปลี่ยนรู้มันเล่นความงามมากแล้วปั้น จะชมความงามว่ายงอกจากเมืองนรก ไอ้ปลานี่มาก้าวตองแก่เกิดแล้ว เออ พ่อบังเอิญมันก็บอกว่า ปนนั้นแล้วก็มาก้าวตองกัน เร็วๆโอ้ยแก่หมดเวลาแล้วไปเกิดเถิด ทีนี้พอมันไปเกิดนั้นตามที่เขาจ้างมันนั้นหมดเวลาแล้วไอ้นู้ก็อีกตายแล้ว ไอ้นู้หมด อายุก็อยู่แก่ก็ตามอายุที่เขากำหนดไปง่าย ทีนี้มันก็ครบวันนี้มันก้าวตองแม่ครบสิบเก้าเดือนเพราะว่าถึงเวลามันก็พ่อแม่มันเกิดมาถึงมันก็ตายเลย ปันนี้ก็ ว่ามันตายเลย สองคนก็ไม่มาพร้อมกันแต่งานลบพร้อมกันเพื่อนก็ลบเร็วมันก็ก้าวอยู่แค่มาก้าวตอง เร็วๆนานเร็วมาก็ตั้งมาเร็วว่ากี่ปีมาอยู่ ว่าไปแล้วออกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบกันนี่ ให้เนี่ยพอมา ปนนั้นเนี่ยมันก็เกิดเลยเกิดถึงก็ตายเลย เราก็ไว้รบพร้อมมาพร้อมรบพร้อมกัน นี่เป็นความจริง ไอ้แรกก็ไม่ใจก็เชื่อเนี่ยโยแต่กูแลกไปตามความเป็นจริงเออ เห็นไหมแต่แรกจะไม่ก่อนคน ชาวบ้านก็ว่าก็มันเรียบเรียบเลยแต่แรกมันมันไม่มีอะไรมากถ้าปวดเรื่องได้ดังก็ว่าเรื่องพี่เป็น ทีนี้คนตองเย้ยอยู่กำลังอีเกิด ถึงพี่ก็รู้เลย พี่รู้ว่าเรือ ก็โกกันเจ้าเลยว่าก็เกิดแล้วเอ้ยก็เออ แจ้งว่าบ้านนู้นเด็กมาเมื่อยไปเราไปต้อนรับโก้มาเมื่อย พี่ว่าเออ คนเด็กก็หลายกว้างวะทีนี้กูตามแล้วเลยโอ้ รู้ไหมว่าเด็กที่คนที่มาไม่มากับอะไรรู้มากับควาย มันปัดรือเรามาควาย แล้วมาโยกี่ปีอะมาโยยี่สิบปีพอ ก็เร็วไอ้มันบอกเกินไปแล้วรู้ได้ยี่สิบปีควายควันตายไอ้เจ้าน่าเชื่อมันกันงกนี่วะ เชื่อไว้มั่งเลยจ้ะ เพื่อจะเป็นแรงในนี่ก็อยากจะลงอยากจะเปรตแรงเนี่ยโลภมากอยากได้แรง เออ แล้วนี่เราไปเจ้านี้กูตั้งใจเลยว่าตามเลยพญายมมาบ้านว่าคนชั่วไรเจมันไม่ตายไอ้คนนี้ไม่ได้พอนี้ตายคนนี้ตายคนนี้ตายตายนี่เป็นเออ ตามเลยกันว่ามันปันจันเลยเอามันไม่ทิ้งเวลาก็เลยบอกว่านี่ ถ้าทิ้งเวลาตายเป็นนี่ชั่วปันปรีกันนี่ ที่กูว่าน่าลำเลียงจักกีด เออ บางคนน่ะชั่วอุบาทโกงบ้านกินเมืองไอ้โยไม่ตายไม่จิ้นไม่โกงตัวเห็นแล้วโกงพี่น้อง โกงลูกโกงหลานเออ เวรกรรมเมืองไทยเออ ไอ้เนี่ยเดี๋ยวนี้อย่างเพื่อนนะไปแล้วเราติดตามนะเอ่อเก็บชีวิต ตามในบัญชีเอ่อรายชื่อในบัญชี นี่อย่างที่ต้องการอยู่ว่าชุดๆคือเป็นผู้หญิงมนุษย์ ชีวาดอกหลัก ติดบัญชีตายเราอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเก็บเอาวิญญาณไปถวายพญายมราชแห่งเมืองนรก ตายพอไรบรรพบุรุษ ใครเราจำเป็นจะต้องทำตามหน้าที่ ได้ไหนถ้าปนั้น มูกับหมอจอตางานบ้านเมืองพี่ สัตว์ปาตีทั้งสองมีทองแต้ม แต่ไงฟังสังเกตนี่บาตาเม็ดความ ถ้ามีนามในบัญชี พี่จะต้องไป เราจะไปติดและปลิดใจไปนรก คำดำตกโลกกัน กันเสร็จซา ตั้งตรองพี่ทหารนี่มาการเข้าป่า กราบปานาตั้งไล ที่ตันได้มาควัง